เชลซีจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือไม่เรอัลเบติสจะให้คำตอบครับคุณผู้ชมกดติดตามไว้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบชิงชนะเลิศครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมาที่สนามสุพัชลาไสยคุณผู้ชมครับในตัวเกมนะคุณผู้ชมครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ ผ่านตัวเกม Pro Evolution Soccer 2021 และทาง Football Gaming TM16 รับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายความสนุกความมันครับ นัดนี้เชลซีครับดวลกับทางเรอัลเบติสครับลุ้นกับโอกาสสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ถ้วยยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ลีกครั้งแรกกันทั้งคู่ครับกับระบบทางเรอัลเบติสครับระบบ 4-5-1 ครับนำทัพโดยแอนโทนีเลยครับผู้เล่นที่ถูกปล่อยยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับสำหรับแอนโทนีครับ โอ้ส่วนทางเชลซีก็มาแบบเต็มสูบเหมือนกันครับระบบ 4-3-3 นำทัพโดยมอยเซ่ไกเซโดครับและมีลาเวียที่ฟอร์มแข็งแกร่งคุณผู้ชมครับและโอ้ความมั่นใจของโคพาลเมอร์วันนี้จะได้ลุ้นสุดกำลังคุณผู้ชมครับ เอากำลังใจสุดสำคัญในนัดนี้คุณผู้ชมครับก่อนไปรับชมคุณผู้ชมเพียงแค่กดติดตามครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับคุณผู้ชมจะไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกตรงนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ เรอัลเบติสมาในชุดสีขาวสลับกับสีเขียวครับบุกจากซ้ายมาขวานะครับโอ้โหฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับอิสโก้ เดี๋ยวรู้กันครับใครจะคว้าแชมป์ในถ้วยนี้ครับโอ้โห90 นาทีตรงนี้เดี๋ยวรู้กันเลย บอลทุ่มครับเฮกโตเบียลิน ทุ่มสั้นๆมาตรงนี้แหมจากขวางสนามไม่ผ่านทางแอนโทนี เอาแล้วบอลที่ลึกมานิโคลัสแจ็กสันครับ แจ็กสันมีเลาะมาดีดซ้ายมาทางเปโรเนโต้ครับยกตักมาแจ็กสันเกี่ยวบอลตรงนี้ได้บอลตวัดเข้ามาข้างในแม่โยเรนเต้สกัดออกมาก่อน บอลขึ้นซ้ายมาครับ ปาโลฟอร์นัลส์ ขุนหน้าขุนตากันดีครับนี่ก็เป็นอดีตผู้เล่น ในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันครับนี่มาในฟอร์มสีเสื้อของทางเบติสไม่ธรรมดาแน่นอนครับ นิโคลัสแจ็กสันครับเก็บบอลได้ย้อนหลังมาโคพาเมอร์ กลับมาใหม่ทางโรเมโอลาเวีย เล่นกับทางโคคูเรย่าครับตัวนี้เอนโซถึงแจ็กสันตรงนี้ขอซัดโอ้โหดูครับอาเดรียน วันนี้ก็เป็นอดีตผู้เล่นลิเวอร์พูลด้วยนะครับโอ้โหกลับมา ทางฝั่งของทางสเปนเลยครับขวาก็ยังมีเฮกตอร์เบียลินอีกนะครับที่อยู่อาร์เซนอลครับ ดูครับเอาเบียลิน ให้มาแอนโทนีนี่โอ้โหยังเป็นสังกัดผู้เล่นยูไนเต็ดอยู่นะครับ ถูกปล่อยยืมตัวมาแล้วฟอร์มดีเหลือเกินครับ บอลทุ่มครับอิสโก้เกี่ยวบอลตรงนี้ได้ย้อนมาที่ทางแอนโทนีไหลมาโลเซลโซซัดตรงนี้เอาอีกทีนึงมาติดบล็อก โอ้โห ว่า โลเซลโซก็สับเปอร์ครับเอาแต่ตรงนี้เอาแตะหนึ่งจังหวะแล้วกดโอ้โหดูครับว่า โอ้กลายเป็นลูกทีมของเปลกินี่ครับ โอ้โหเขาทำได้น่าสนใจเลยครับ สนามตรงนี้สุพัชลาไสยแหมถ้าเป็นจริงนี่คุณผู้ชมครับโอ้โห สนุกแน่ๆครับแต่การแข่งขันจริงเนี่ยครับจะแข่งที่ประเทศโปแลนด์ในนัดชิงชนะเลิศนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเอาเดี๋ยวตรงนี้ลุ้นมาข้างหน้าจังหวะโขกมาโคพอลเมอร์ ยังจ่ายบอลมาข้างหน้าได้แจ็คสันให้ซ้ายมาเปโดเนโต้ครับ บอลไหลผ่านตรงนี้โรดิเกส สุดท้ายจิ้มมาได้ครับ สนามในการแข่งขันจริงคุณผู้ชมครับจะเป็นสนามวรอตสวาฟสเตเดียมนะครับเมืองวรอตสวาฟนะครับประเทศโปแลนด์คุณผู้ชมครับ การแข่งขันก็เน้นย้ำอีกทีครับ วันพุธนะครับโอ้โหที่ได้แข่งขันกันก็เตรียมสนุกเตรียมมันกันแน่นอนเลยครับคุณผู้ชมครับ บอลสัตว์ยาวโด่งขึ้นมาครับแจ็คสัน โหม่งย้อนมามาดูเก้กลับมาตรงนี้โอ้โหไม่ผ่านให้โตเวลินครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ แข่งขันเวลา 2 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยครับ ส่วนการแอดมิน ในการจำลองการแข่งขันตรงนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ มันจำลองการแข่งขันให้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับ เดี๋ยวใกล้ๆจะมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งคุณผู้ชมครับ กดติดตามรับชมไว้เลยครับเอาตรงนี้มาดูเอเก้ จะแตะออกขวาไม่ผ่าน โลเซลโซครับต่อส้นมา จังหวะของ เติมเกมขึ้นมาฝั่งขวาครับเบลิน แจ็คสันจ่ายไปติดครับย้อนมาใหม่ตรงนี้อิสโก้ตวัดซ้ายมา เอาละครับเปาโลฟอร์นาลส์ กลายเป็นฟุตบอลถ้วยยุโรปคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยกลายเป็นคู่ชิงน่าสนใจเลยครับ โอ้โหแอนโทนีก็ฟอร์มร้อนแรงส่วนเชลซีก็ยกระดับการเล่นมาได้ยอดเยี่ยมครับ ลุยกันต่อครับ เฮกตอร์เบลิน กลับมาถึงโลเซลโซแล้วโดนสะกิดตรงนี้ผู้ตัดสินปล่อยให้เป็นลูกได้เปรียบครับ เอาบอลแปะมาโลเซลโซ แอนโทนีนี่หุบเข้าไปข้างในกรอบแล้วนะครับแต่โดนกวาดโดยชลาบาโอ้โหดีดมาได้สวยครับ เกมสวนครับแจ็คสันพลิกบอลได้มาโนนี่มาดูเอเก้ครับตบบอลคืนแต่ย้อนหลังไปหน่อยพาเมอร์ยังแก้ไขได้ครับตากบอลยาวมาโนนี่มาดูเอเก้ จ่ายไปอ้าวแต่แจ็คสันไปขโมยบอลมาได้แล้วซัดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห31 นาทีผ่าน แล้วเป็นทางเชลซีครับ โอ้โหฉกฉวยโอกาสแล้วโอ้ความสามารถของแจ็คสันครับใส่ซ้ายเต็มๆเลยครับ โอ้โหบอลพุ่งตรงกรอบแล้วอย่างนี้สะใจเลยครับสำหรับโรเบิร์ตซันเชสครับผู้รักษาประตูของทางโอ้เชลซีครับแล้วตรงนี้เพื่อนๆมาร่วมดีใจด้วยเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูครับจังหวะที่เหมือนจะไม่มีอะไรครับหยอดยาวมามาดูเก้ให้มาแล้วดูครับไปเกี่ยวบอลแล้วไปเหม่อครับเผลอมาอีกทีนึงแจ็คสันไปโฉกมาแล้วกดเต็มๆเลยครับคุณผู้ชม 1-0 ตรงนี้ครับ โอ้จังหวะที่ตักมาของคูคูเรย่าครับแล้วจังหวะเอียวบิดของโนนี่มาดูเก้ครับมันข้ามไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายแจ็คสันขยันครับไปฉกเอาบอลมาได้แล้วกดเต็มๆแบบนี้ โอ้ใส่สกอร์ขึ้นนำครับ โอ้โหขยับเข้าใกล้แชมป์แล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับทางเชลซีครับ 1-0 ขึ้นนำก่อนครับ ในส่วนของเชลซีคุณผู้ชมครับโอ้โหลูกทีมของเอนโซมาเลสกานะครับพวกเขาทำผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับ โอ้โหตลอด 12 เกมที่เล่นในถ้วยนี้คุณผู้ชมครับพวกเขาสะดุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับโอ้ที่เหลือไม่มีเสมอเลยครับนั่นหมายความว่าชนะทั้งนั้นเลยครับโอ้โห12 นัด ซัดไป 38 ประตูคุณผู้ชมครับเฉลี่ยนี่โอ้อย่างน้อยเกิน 3 ประตูแน่ๆนะคุณผู้ชมครับโอ้โห เอาถึงแม้ว่าเป็นถ้วยที่เล็กที่สุดแล้วครับผู้ชมครับแต่ว่าเชลซีนี่ถ้าคว้าแชมป์ถ้วยนี้ได้นี่ก็จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เลยนะครับเพราะว่าเชลซีนี่โอ้โห สามารถคว้าแชมป์ได้โอ้หลากหลายรายการเลยครับ UCL ก็เอามาแล้วยูโรป้าก็เอามาแล้วครับยูฟ่าซูเปอร์คัพอีกโอ้โห เอาตรงนี้ครับ เดือดเดือดเลยครับ 1-0 ของเชลซีครับ38 นาทีผ่านคูคูเรย่า สปีดแนวลึกมาแล้วย้อนมาที่โรเบิร์ตซานเชสครับ ส่วนทาง แอตเลติกบิลเบาคุณผู้ชมครับพวกเขาเนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยจะดีนักในรอบ league phase นะครับ เสมือนคล้ายๆมาเป็นแบ่งกลุ่มคุณผู้ชมครับแต่จัดเป็นอันดับลีกครับ โอ้ช่วงนั้นนี่พวกเขาต้องลุ้นถึงขนาดเตะเพลย์ออฟเลยนะครับเพื่อให้ได้ลุยต่อในรอบน็อกเอาท์ครับโอ้สุดท้ายสามารถฝ่าฟันมาได้ครับคุณผู้ชมครับถึงรอบชิงแล้วมีการเสริมทัพคนสำคัญอย่างแอนโทนีคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูครับ เดี๋ยวดูครับจะเป็นอย่างไรครับ บอลทุ่มตรงนี้มาครับโคพาเมอร์ ให้มาถึงเอนโซ เฟร์นันเดสซ้ายที่เคาะเล่น 1-2 กันมา กูคูเรย่า ถึงเปโดเนโต้ครับ โลเซลโซลงไม้โทนี่ก็ลงมาช่วยด้วยครับแต่วันนี้โอ้โหมีโยนเข้ามาในกรอบแล้วผู้ตัดสิน โอ้เป็นจังหวะล้ำหน้าของทาง โอ้เชลซีครับแจ็คสันล้ำชัดเจนครับ ไม่ถึง1นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับครึ่งแรกเชลซีขึ้นนำก่อนแล้วเอาละครับจังหวะตรงกลาง เชลซีเก็บบอลได้ครับต่อส้นกลับมาที่นิโคลัสแจ็กสันแล้วจบครึ่งแรกเลยคุณผู้ชมครับเชลซีขึ้นนำก่อนครับโอ้โหดูครับ 1-0 เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับ กลับมาสู่ครึ่งหลังครับใน ทดสอบเทสคุณผู้ชมครับรอบชิงชนะเลิศโอ้โห ยูเอฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ 1-0 ที่เชลซีขึ้นนำครับโดยนิโคลัสแจ็กสันซัดสุดคมครับเดี๋ยวดูครับ 45 หลังนาทีหลังจากนี้ครับ อูเปเยกินี่จะดวลกับเอนโซมาเรสกาในการคุมทัพ ใครจะคว้าถ้วยนี้ไปครับคุณผู้ชมโอ้โหมา จังหวะย้อนมาครับยอเรนเต้ สาดยาวโด่งขึ้นมาครับ ซาลูบามีสะบัดหม่งย้อนไปที่ทางโควิลครับกลับมาใหม่ ในส่วนของทางเรอัลเบติสคุณผู้ชมครับโอ้โห นัดล่าสุดในรอบรองชนะเลิศที่โอ้โหผ่านมาได้นี่ก็ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันครับ โอ้พวกเขานี่ โอ้เสมอกัน 2-2 นะครับแล้วมีต่อเวลาพิเศษด้วยกับทางฟิออเรนติน่านะครับแต่สุดท้ายสกอร์รวมไปจบที่ 4-3 ครับเบติสเข้ารอบมาได้ครับ โอ้เอาตรงนี้ จังหวะแม่มีจังหวะสกัดกวาดออกไปครับโดยต่อบิญญาลิน ส่วนทางฝั่งเชลซีบ้างคุณผู้ชมครับ โอ้ผลงานเส้นทางกว่าจะฝ่าฟันมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยโอ้พวกเขาดวลกับโยกาเด้นแต่ตรงนี้โอ้โหจังหวะลอยมามง โอ้โหเอนโซครับ ได้โอ้โหขึ้นมาแล้วโอ้โหผิดเหลี่ยมหรือเปล่าครับโดนใครคุณผู้ชมครับ โอ้กลายเป็นผู้เล่นเชลซีครับ ต่อครับคุณผู้ชมครับในส่วนของเชลซีเนี่ยโอ้การที่จะผ่านมาใน เจอรอบชิงกับเรอัลเบติสเนี่ยพวกเขาอย่างที่เรียนไปครับผลงานยอดเยี่ยมคุณผู้ชมครับแต่ในรอบรองชนะเลิศนี่ก็เพิ่งผ่านทางยอร์กาเด้นครับชนะไปกลับเลยครับนัดล่าสุดชนะ 1-0 ครับโดยดิวสบิลีฮอลครับ สกอร์รวมอยู่ที่ 5-1 เอาแต่ตรงนี้ครับ 1-0 ที่เชลซี ยังได้ลุยได้มันกันอยู่ครับ ซันโช ลงมาในครึ่งเวลาหลังนะครับโอ้แทนใครครับเนโต้ยังอยู่โอ้สลับเนโต้มาฝั่งขวาแล้วถอดมาดูเอเก้ครับ โอ้แล้วเหมือนไกเซโดที่ยืนแบ็คขวาขยับเข้ามาตรงกลางครับ โอ้เอาแล้วริมเส้นใครล่ะครับ โอลิเจมครับเห็นแล้วครับเบอร์24ครับซ้ายล่างของมุมจอ เอาหยอดตรงนี้เข้ามาอิสโก้ โอ้มีปั๊มบอลแล้วยกเข้ามาครับโคพาเมอร์ ริสเจม ไปกระแทกมาครับโคพาเมอร์ ยังหาช่องหาเหลี่ยมอยู่ครับ ย้อนมาใหม่ขวาถึงเปโดเนโต ผิวเข้ามาด้านใน อุ้ยเราโดนฉกแล้วครับเอาแล้วครับเปาโลเฟอร์นัลส์แม่จะให้มาข้างหน้าเอนโซมาขวางไว้ก่อนครับ ดูครับใช้แบ็คขวาอาชีพอย่างลิสเจมลงมาในครึ่งหลังแล้วครับแล้วให้ โอ้เซนเตอร์มิดฟิลด์ defensive midfield ก็ยังได้ครับไกเซโดครับโอ้โห เอาแล้วบอลตักตรงนี้เข้ามาโอ้โหจังหวะจะได้มงเช็ด ต้องสกัดทิ้งแล้วเอาออกไปไกลๆก่อนเลยครับ บอลทุ่มครับลิสเจมให้มาที่เปโดเนโต ย้อนใหม่ครับโคพาเมอร์โดนสกิดแล้วครับว่า จังหวะที่ฝากบอลมาข้างหน้าครับอิสโก้ขวามีแอนโทนีมาแล้วครับติดเครื่องแล้วครับโอ้โห จี้มาตรงนี้ แล้วมีคอสมาแต่ลึกไปครับโอ้โหนี่นัดล่าสุดที่ เล่น กับฟลอเรนติน่าเนี่ยแฟนบอลเนี่ยถึงกับร้องเพลงให้กับเจ้าตัวเลยนะครับว่า โอ้ประมาณว่าแอนโทนีเนี่ยโอ้ที่เรอัลเบติสคือบ้านของเขาครับแล้วแฟนบอลของเรอัลเบติสชอบการหมุนของเขาโอ้โห เรียกน้ำตาให้กับทางแอนโทนีได้เลยครับ นี่แหละครับคือเสน่ห์ของฟุตบอลคุณผู้ชมครับมันมากกว่าฟุตบอลครับ โอ้โหคุณผู้ชมมีโมเมนต์ดีๆอะไรก็มาแชร์กันได้เกี่ยวกับโลกฟุตบอลเรานะครับ ลุยตรงนี้กันต่อครับจังหวะปั๊มบอลโอ้โหนิโคลัสแจ็กสันให้มา บอลย้อนมาที่ชาโลบาครับ ไม่ถึง20นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บ เปโดเนโต เล่นกับทางคูพาวเมอร์ครับจิ้มขวามาเนโตยกตรงนี้โอ้โห ครับ ช่วยกันสกัดออกมา ยังแค่ 1-0 นะครับเชลซีบุกเพิ่นไม่ได้ต้องระวังครับแอนโทนีมาอีกแล้วครับเล่นสกิดสั้นตรงนี้มาโอ้โหแต่สุดท้าย คูคูเรย่า ไล่เก็บตกแล้วย้อนกลับมาใหม่ได้ครับ เรียนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับตัวเกมเนี่ย เกมทั้งสองฝั่งทั้งสองทีมเกมเขาจะเล่นกันเองนะครับส่วนแอดมินจะพากย์บรรยายความสนุกแล้วก็เติมสถิติและเก็บความรู้ที่ให้คุณผู้ชมได้รับชมสนุกยิ่งขึ้นนะครับส่วนผลในตัวเกมก็แพ้ชนะเสมอเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับเข้าใจตรงกันนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ มาลุ้นกับจังหวะฟรีคิกครับเข้าสู่ช่วง74นาทีโอ้โหพอลเมอร์ ว่ากลายเป็นอาเรียนต้องออกแรงเซฟเลยครับ แล้วมงย้อนกลับเข้ามาใหม่ไกเซโด วันนี้แทบจะเป็นทุกอย่างให้เชลซีเลยครับช่วงเวลานี้ครับพาวเมอร์นี่ถึงกับยกย่องเลยครับว่าผู้เล่นที่ดีที่สุดก็เป็นมอยเซ่ไกเซโดนี่แหละครับ เอาแต่ซานโชตรงนี้ขอบ้างครับโอ้โหแล้วตวัดยิงตรงนี้โอ้โห ว่าสองผู้เล่นที่ ปล่อยให้ยืมตัวมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเชลซีหนึ่งคนคือซานโชครับ โอ้ส่วนเรอัลเบติสคือแอนโทนีครับวันนี้เพื่อนเก่ากลับมาเจอกันครับ บอลเปลี่ยนแกนเข้ามาครับโรดริเกส ดู เอาบอลไหลซ้ายมาตรงนี้ฟอร์นาวย้อนมา อิสโก้ กลับมาที่โลเซลโซครับเฮกโตเบเรนเติมแต่ยังไม่มีโอกาสได้จ่ายครับ ย้อนมาแล้วสกิดตรงนี้เรียกฟาวทันทีครับเล่นเร็วไหมครับ ไม่เลยครับ คุณผู้ชมครับจบแมตช์นี้นะครับคุณผู้ชมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับมาอัปเดตทยอยคู่ยูโรปาลีกครับนัดชิงสเปอร์เจอยูไนเต็ดคุณผู้ชมครับมาแล้วยังมีอีกหลากหลายคู่ให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับกดติดตามไว้ครับขอบคุณครับโอ้โหดูครับส่องไกลๆยาวๆตรงนี้ โอ้อิสโกมีหยอดเข้ามาครับมีโมงเช็ดแล้วสุดท้ายป้ายบอลคืนครับแตะหนึ่งจังหวะโอ้โยกขวาโอ้โยกซ้ายออกขวาครับ โรดริเกสครับ ฟูลแบ็กที่มีโอกาสได้เติมขึ้นมาตรงนี้ครับ คุณผู้ชมเป็นแฟนคลับทีมใดกันบ้างครับเรอัลเบติสหรือเชลซีครับ โอ้โห เรียนแจ้งคุณผู้ชมนะครับจบแมตช์นี้คุณผู้ชมครับ ถ้าเสมอกัน 90 นาทีเนี่ยจะมีการต่อเวลาพิเศษนะครับก็ครึ่งละ 15 นาทีแล้วก็จะมีการดวลจุดโทษครับแต่เดี๋ยวตัวเกมของเรานี่ถ้าเสมอ 90 นาทีตัดช่วงไปจุดโทษเลยครับลุ้นเดือดๆมันๆครับโอ้โหเอาบอลเปลี่ยนแกนครับเฮกโตเบียลิน มันๆแบบนี้เดือดๆแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับขอบคุณจริงๆครับคุณผู้ชม อิสโกม้วนใหม่ โดนแซะจากข้างหลังครับถ่ายบอลมาฟานาลส์ให้มาทางโรดิเกส เอาละครับจังหวะดึงมียึกหลอก มาอีกทีนึงจะตัดเข้าข้างในไม่ผ่านครับไกเซโด ยกบอลสูงๆตัวนี้บอลปลิ้นออกข้างไปครับ กลายเป็นทางเบติส ใช้2คนเลยครับ โอ้เอาเลยครับ โอ้เชลซีต้องระวังเหมือนกันนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาที่ต้องเน้นสมาธิแล้วครับอิสโก้ ฝากขวามาเบลินเนี่ยครับคอมาเอนโทนี่กดโอ้โหอีกหนึ่งเสา โอ้ยังไม่ได้ครับเฮกโตเบลิน ม้วนใหม่มาถึงเอนโทนี่ โอ้โหดูครับ อิสโก้ขอลองปั่นตรงนี้โอ้โหหลุดออกนอกกรอบไปครับเกือบไปครับทางเชลซี โอ้โหเสียดายเลยครับ ดูจังหวะที่ม้วนมาตรงนี้ครับ โอ้โหแอนโทนี่แปะย้อนมาแล้วอิสโก้ขอลองครับซัดตรงนี้ไปแต่โอ้โหห่างกรอบไปเยอะเลยครับอย่างนี้ เข้าทางเชลซีครับกับช่วงลุ้นทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับเตะยาวโด่งๆมา เอาเลยครับบอลกลับมาที่ทางเรอัลเบติสท้ายเกมต้องเน้นครับวิลเลียมคาร์วัลโยลงมาใหม่อิสโก้เปลี่ยนแกนซ้ายครับ ลุยขึ้นมา ลุยแล้วจี้ขึ้นมาตรงนี้ครับ ลิสเจมย้อนมา โอ้โหตื่นเต้นเหลือเกินคุณผู้ชม จังหวะตวัดมาลึกไปโควิลสกัดแล้วตรงนี้ครบแล้วครับเอนโซไหลมาแล้วได้เฮเลยครับโอ้โหเชลซี จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงตัวนี้สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้คุณผู้ชมครับโอ้โหเดี๋ยวมีภาคต่อไปช่วงใกล้ๆครับเดี๋ยวมีจำลองอีกครั้งหนึ่งขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ